โหนี่ ต้น ถือว่าโตเสมอกันไหมครับ
ถือว่าเสมอกันครับมีบางต้นที่เป็นดินถมอะที่มันยังโตช้ากว่าตัวอื่นก็
ครับ โบน้ำ ตอนนี้คือเปิดไปหนึ่ง
อันนี้แรงดัน
โอ้ครับ
เปิดให้ดูครับ
โอ้ครับ แรงดัน
ประมาณ3ครับ
โอ้ครับ อันนี้คือปั๊ม25แรงตัวเดียว
ยี่สิบแล้วนี่2ตัวแล้วเปิด 2 ตัวแล้ว2ตัวแล้ว
สองตัวใช่ไหมโอ้ครับ พวกระบบน้ำนี่พี่เรียกว่าเดี๋ยวนี้มันระบบน้ำมันสำคัญต่อการปลูกทุเรียนยังไงพี่ว่า
ผมว่าอันดับแรกเลย ระบบน้ำสำคัญที่สุดครับเพราะตอนที่เลยลงทุนสร้างแปลงนี้ก็เจาะบ่อบาดาลหาแหล่งน้ำก่อนเลยถ้าแหล่งน้ำไม่พร้อมเนี่ยผมว่ามันไม่เหมาะที่จะปลูกทุเรียนครับแล้วก็พอแหล่งน้ำได้แหล่งน้ำอะไรแล้วเนี่ยสำคัญคือเราต้องมาวางแผน เรื่องการให้น้ำยังไงให้มันได้เสมอกันเพราะว่าถ้าให้น้ำเสมอกันยอดมันจะแตกพร้อมกันนะครับอันนี้สำคัญนะผมว่าการให้น้ำพร้อมกันให้น้ำเสมอเนี่ยจะทำให้ทุเรียนโตเท่ากัน
ของที่เนี่ยมีการปรับพื้นที่ก่อนด้วยไหมครับ
ปรับครับ
ครับ
คือ ไล่ปรับพื้นที่หมดเลยทั้ง80ไร่เนี่ยถ้าดูหลังร่องเนี่ยจะยิงกล้องเท่ากันหมดทั้งแปลงเท่ากันหมดเลย แล้วก็ท้องร่องเนี่ยไล่ระดับพอฝนตกปั๊บเนี่ย
อืม ครับ
น้ำจะไหลลงข้างนอกหมดน้ำจะไม่คึงในสวนครับ
ครับ หมายถึงว่า แบบแปลงแบบนี้ทำพิมพ์เขียวคือต้องออกแบบแปลงให้เรียบร้อยก่อนเลย
ใช่ครับ
ออกแบบแปลงปรับพื้นที่ ทำโคกปลูกแล้วก็เดินระบบน้ำพร้อม
ครับ
ถึงค่อยลงใช่ไหมครับ
ครับต้องเขียนพิมพ์เขียวออกมาก่อนเลย
ครับของพี่เล็กมีหมดกี่แปลงกันนะครับเนี่ย
ตอนนี้6แปลงครับแปลงนี้แปลงที่6ครับ
ครับ ครับ
แปลงนี้แปลงที่6
แล้วแปลงแรกๆที่เคยทำแบบนี้ปะ
แปลงแรกๆเป็นระบบน้ำแบบเดิมๆแต่ว่าการวางแบบแปลนก็ วางแบบค่อนข้างทันสมัยแต่ว่าระบบน้ำยังเป็นระบบน้ำเดิมอยู่ครับ
แล้วทำไมถึงมาเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบของ Infinity ครับ
ก็พยายามหาข้อมูลนะหาข้อมูลไปเข้าไปเจอเพจของ Infinity ก็เลยโทรปรึกษากับน้องหลุยก็นัดน้องหลุยคุยรายละเอียดก็ตรงตามที่เราต้องการประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ
แปลงแรกเลยตอนนี้ทุเรียนอายุประมาณ40 กว่าปีตั้งแต่รุ่นพ่อ
โอ้เลยครับสมัยก่อนอย่างผมเกิดมากับไอ้ตัวระบบที่ใช้สายยางรดน้ำเลยนะสมัยก่อนอะ
ครับ ก็เคยผมก็เคยลากสายยางรดน้ำเหมือนกันครับ
ครับลากสายยางรถแล้วต่อมาเราก็ใช้ไอ้หัวสปริงเกอร์แบบธรรมดาใช่ไหมไอ้หัวใบพัดงั้นน่ะที่นี่ก็ใช้แบบนั้นเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่หัวใบพัดก็จะใบพัดหัวเหล็ก
ใช่ จุดเปลี่ยนที่เรามาใช้ตัวหัวใหม่ๆพี่เล็กว่ามันเกิดจากอะไรครับ
จริงๆหนึ่งผมว่าเรื่อง การให้น้ำที่สม่ำเสมอแล้วก็การประหยัดน้ำซึ่งระบบหัวเก่าๆเนี่ยการสูญเสียน้ำที่มันไหลทิ้งมันจะเยอะแต่ถ้าระบบน้ำใหม่ใหม่ๆเนี่ย
จริงครับ
เม็ดน้ำมันจะละเอียด
ครับ
พอเม็ดน้ำละเอียดการอัตราการซึมลงดินเนี่ยมันจะสูงการไหลทิ้งมันจะน้อยผมว่าก็เป็นเรื่องจำเป็นที่ ปัจจุบันเนี่ย น้ำมันสำคัญไงปีไหนที่แล้งเราจะเห็นว่าปีก่อนหน้านี้แล้งจัดทุกคนหาน้ำหมดถ้าเรา save น้ำได้เนี่ยผมว่ามันได้เปรียบกันในการปลูกทุเรียนนะครับ
จริงๆปีที่แล้วอะผมมาที่บ้านนาสาร
ครับ
3แปลงมีแปลงหนึ่งครับอายุ4ปีแล้วไม่มีน้ำรดอะ
อืม
ตายเลยนะ
ตายเลยใช่
แล้วก็ ด้วยความที่ว่าเขาใช้น้ำจากเหมืองเก่ากันเนาะเขาก็ไปสูบมาแต่ว่ามันมีสวนทุเรียนเยอะไงเราก็สูบน้ำมาใช้ปรากฏว่า
อ่า ครับครับ
แย่งน้ำกันหมดเลยนะ
ใช่
ต้องซื้อน้ำด้วยนะ
ของผมปีที่แล้วก็มีอยู่แปลงหนึ่งประสบปัญหาเรื่องน้ำเหมือนกันแต่โชคดีว่าตอนนั้นน่ะเราก็พยายามหาแหล่งน้ำแล้วก็เอารถไปเจาะบ่อบาดาลก็ได้แหล่งน้ำมาชดเชยในขณะที่ต้นทุเรียนเริ่มแสดงอาการว่าเอ้ยน้ำเราไม่พอแล้วเราให้น้ำเยอะไม่ได้เราให้เพื่อประคองต้นแล้วตอนนั้นอ่ะ
ครับ ไอ้ตอนให้เพื่อประคองต้นเนี่ยใช้น้ำกี่ลิตรถึงจะพอครับ
ต้นหนึ่ง ไม่ถึง100 ลิตรนะครับมา 50 ลิตรนะ
พวก 50 ถึง 80 ลิตร
ประมาณใช่ใช่ประมาณเนี้ย
ที่บ้านนาสารผมทำกันนะครับ80 ลิตร
เออประมาณเนี้ย
คือต้องลด80 ลิตรแต่ก็ต้องลดวันเว้นวันเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่วันเว้นวัน
คือมันขาดน้ำได้ไม่เกิน7 วันครับ
พองไปของผม50 ถึง 70 ลิตรประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ย
ครับ
อ่า
และตอนนั้นใช้หัวของอินฟินิตี้ยังหรือว่า
ตอนนั้นยังครับ
ยังใช่ไหมโอ้ครับ
ยัง แปลงอื่นยังก็เริ่มมาเปลี่ยนเนี่ยใช้หัวที่ประหยัดน้ำของ Infinity อะไร
มันเหมือนวิธีการให้น้ำเราเปลี่ยนไปเลยนะพอเรามาใช้เป็นระบบน้ำใหม่นะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ครับคือสมัยก่อนผมสังเกตว่าเวลาเรารดน้ำทุเรียนเราก็แค่ให้มันมีน้ำรดนะ
ให้มีน้ำลด
แต่เดี๋ยวนี้อย่างที่พี่เล็กว่าตั้งแต่การออกแบบแปลงเนี่ยเพื่อให้น้ำมันดันสม่ำเสมอเราต้องทำแปลงให้มันเสมอกันก่อนเนาะ
เท่าที่คุยกับวิศวกรน้ำของ Infinity เนี่ย
ครับ
การให้น้ำเนี่ยไม่จำเป็นต้องแปลงเสมอก็ได้การให้น้ำก็อัตราเท่ากันได้
ครับ ใช่
แต่ว่าผมเน้นว่ารูปแบบแปลนผมต้องโอเคให้มันสวยงามแล้วก็ในเรื่องของการจัดการเรื่องโรคพืชโรคอะไรวันนี้เราจะได้ดูแลได้ด้วยครับพวกนี้แล้วก็เลยวางแบบให้มันยังไงก็ได้ให้น้ำฝนตกแล้วไม่น้ำคึงในสวนเพราะเราเจอปัญหาบางแปลงที่น้ำอยู่พอฝนตกและน้ำคึงในสวนเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นไฟทอปธอร่าโรคท็อปคอดินบ้างอะไรพวกนี้มันก็เกิดมาเรื่อย
ง่ายกว่า ครับ ครับ อย่างเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีเรียกหัวชดเชยแรงดันเนาะที่ผมไปลองครับแปลงที่ผมทำอ่ะมันเป็นแปลงแบบชันๆนะครับ
ๆครับ นะฮะ
ถ้าเราใช้หัวชดเชยแรงดันอ่ะมันก็ได้น้ำอยู่
ได้น้ำเท่ากันใช่ไหมฮะใช่ใช่
เท่ากันเหมือนกัน ก็คือมันได้ข้อดีอย่างนั้นแหละแต่ว่าประเด็นก็คือเดี๋ยวเราก็จะเจอปัญหาเรื่องของโรคไฟท็อปถ้าเกิดเราจัดการแปลงไม่ดีพอน้ำมันลงมานะลงมาเป็นสายเลยอะไรเงี้ย
ฮะ นะฮะ ใช่
ถ้าเกิดเราปรับแปลงเสมอได้ก็ดีเหมือนกันนะ
แต่ถ้าแปลงไม่เสมอเนี่ยถ้าให้น้ำด้วยหัวเก่านะผมว่าอัตราอันไหลนะไหลทิ้งของน้ำนี่เยอะมาก
ครับ ถ้าเกิดไม่เสมอเนี่ยไอหัวรุ่นเก่าอ่ะ
อืม
ข้างบนน้ำมันจะน้อยกว่าข้างล่างนะ
ใช่ใช่น้อยกว่า
ครับ แล้วพอเราปิดปั๊มนะบางทีข้างล่างน้ำยังไหลออกหมดเลยแต่พอมาเป็นรุ่นใหม่ๆอ่ะออกแบบคล้ายๆมันลดความซ้ำซ้อนของการออกแบบประตูน้ำเนาะทำให้แบบลดน้ำได้เร็วขึ้น
น้ำยังไหล ใช่ใช่
ครับ
อันนี้ถ้าเกิดเราใช้ระบบเก่า80ไร่เนี่ยผมว่าวันลดไม่ทั่วแต่นี้ เราใช้แค่2 ชั่วโมง
ครับ
รดน้ำ80 ไร่จบแล้ว
80 ไร่
ได้มีเวลาไปทำอื่น
แบ่งเป็น2 ครั้ง
ครั้งละ40 ไร่ครั้งละประมาณ 1,800 ตัว
1,800 หัว
นะฮะเพราะทั้งหมดแปลงนี้ 1,600 ต้น
1,800 หัวก็ประมาณ900ไม่ถึงครับกี่
ไม่ถึงอ่ะซีกอีกซีกหนึ่งประมาณ 1,800 รวมทั้งหมดประมาณ
ครับ
3,800 หัวเนี่ย
อ๋อ 3,800 หัวทั้งหมดก็กี่ต้นนะครับ
1,600 กว่าต้น
1,600 ต้น
1,600 กว่าต้นครับ
รดน้ำแค่2 ครั้ง
ครับ
ถ้าเกิดยิ่งต้นมันโตขึ้นนะยิ่งจำเป็นจะต้องรดน้ำให้มันตรงเวลามากเลยผมว่า
ใช่ใช่ใช่การให้น้ำมันก็ต้องเพิ่มขึ้นยิ่งทุเรียนทำผลผลิตเนี่ยออกผลผลิตแล้วเนี่ยการให้น้ำก็ต้องมากขึ้น
ครับ ครับ
ช่วงลูกต้องแบ่งลูกอะไรเนี่ยฮะ
ครับ
อืม
จุดและแปลงเก่าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงระบบน้ำไหมครับไอ้แปลงที่ว่า40 ปีเนี่ย
แปลงเก่าเพิ่งคุยกับน้องของ Infinity อยู่ว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสเดี๋ยวเข้าไปปรับปรุงแปลงเก่าด้วยครับ
ครับ ครับ แต่แปลงเนี้ยทำตั้งแต่เริ่มต้นวางแปลง
ตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่แรก
ครับ
นะตั้งแต่แรกแรกปรับพื้นที่เลยครับ
โอ้ครับทำแปลงแบบนี้เลย
อืม ครับ
ง่ายขึ้นไหมเวลาที่เราทำระบบน้ำขึ้นมาสำเร็จแล้ววะ
ง่ายขึ้นเยอะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือผมว่าค่าใช้จ่ายมันก็ไม่สูงไป กว่าที่เราวางระบบเดิม
ครับ
มากนัก บางทีคนที่เราฟังกันเหมือนว่าเอ้ยระบบน้ำนี้มันต้องแพงแน่แต่ถ้าเรามาดูทั้งระบบแล้วนะครับผมว่ามันแพงกว่าจริงแต่มันไม่ได้แพง
ครับ
มากเกินไป
เพราะว่า สมัยก่อนผมเคยทำตั้งแต่แปลง20 ไร่มีรดน้ำทั้งวันเลยนะ
อืม
เพราะมันแบ่งเป็น5 ล็อกนะครับ
ใช่ใช่
5 ล็อก5 ล็อกแล้วก็ไปเปิดประตูน้ำ
โอ้
เดี๋ยวนี้นี่80 ไร่รดน้ำแค่2 ชั่วโมงประหยัดเวลากว่านะ
ครับ
เวลาไปทำอย่างอื่นได้ แล้วก็ต้นก็โตเสมอกันด้วย
อืมจะเห็นว่าแปลงนี้ตอนนี้2
ครับ
ปี 9 เดือนเนี่ยถือว่า
ครับ
ต้นก็โตพอสมควรนะครับ
อันนี้นี่ที่เขาออกแบบไว้คือเขาใช้ปั๊ม25 แรง2 ตัวใช่ไหม
อันนี้25แรง2ตัว
ครับ
25แรง2ตัว เดิมเนี่ยอย่างที่บอกว่าเดิมเราเอาปั๊มไว้ข้างบนพอไว้ข้างบนปั๊บพอช่วงหน้าแล้งน้ำลดระดับพอน้ำลดระดับปั๊บ อัตราการทำงานของปั๊มเนี่ย
ประสิทธิภาพของปั๊มมันต่ำลงครับ
ประสิทธิภาพใช่แต่พอเราลงเอาปั๊มลงข้างล่างเนี่ย แรงดันน้ำประสิทธิภาพการให้น้ำมันจะดีกว่า
ครับเพราะว่าท่อดูดมัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
สั้นลงเนาะ มันอยู่ใกล้น้ำมากขึ้นนะ
ใช่ครับ
ครับก็เอาขึ้นมาแบบนี้อันนี้มันใช้ท่อเมนนี่กี่นิ้วครับ 6 นิ้ว
6 นิ้ว 6 นิ้วครับ2 ตัว
6 นิ้ว2 ตัว
6 นิ้วดูด6 นิ้ว2ตัว
อ๋อครับแล้วปั๊มเนี่ย2 ตัวมันเลือกเปิดทีละตัวได้ไหม
ถ้าเลือกเปิดทีละตัวก็ได้แต่อัดรัศมีของการให้น้ำเนี่ยมันจะแคบลงแต่ว่าถ้าเราเปิด2ตัวพร้อมกันเนี่ยรัศมีการให้น้ำเนี่ยแค่2หัวนี่ประมาณ7 เมตรมันก็เราปลูก9คูณ9มันก็เกือบจะคลุมพื้นที่แล้วครับ
ครับแต่ทำไมของเล็กชอบไว้วงกว้างครับ
ไม่พอถึงเวลาถ้าทุเรียนโตนะความชื้นในแปลงเนี่ยสำคัญนะพอโดยเฉพาะหน้าแล้งเนี่ยความชื้นในแปลงสำคัญเพราะว่า ทุเรียนถ้าหน้าแล้งเนี่ยถ้าไม่มีความถ้าความชื้นไม่ได้หนึ่งเดี๋ยวใบไหม้เอ่ยเดี๋ยวโรคนู้นโรคนี้เอ่ยทุเรียนมันก็ ประสิทธิภาพในการติดผลผลิตก็น้อยลงนะ
2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย สุราษฎร์กับชุมพรชาวสวนเขาบอกว่าไม่ค่อยมีใครกวาดหญ้าหรือไม่ค่อยมีใครปล่อยหญ้าเตียนแล้ว
อืม
เขาบอกต้องไว้หญ้ารกเพราะว่าความชื้นมันดีกว่า
ความชื้นดีกว่า
ของพี่เล็กทำเท่าที่มีลูกค้าเขามีแนวนี้ไหมครับที่
ก็มีเหมือนกันแต่กลายเป็นปีนี้ฝนเยอะเลยความชื้นสูง
ใช่ ใช่ครับแต่ปีที่แล้วนะโห จริงๆต้องรักษาความชื้นจริงๆครับ
ปีที่แล้วผมก็พยายามรักษาความชื้นในแปลงเหมือนกัน
ครับอันนี้ พื้นที่80 ไร่เฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนี่เท่าไหร่นะครับกี่ไร่นะครับ
4 ไร่
4 ไร่โอ้ครับ
ครับ4 ไร่น้ำบ่อลึก12 เมตรเนี่ยน้ำอยู่ประมาณ10
ครับ
เมตรครับความลึก
อันนี้ระบบนี่ Infinity เขาทำไว้หมดเลยนะครับ
ทีวีทำได้หมดเลยครับแต่ว่าผม
ไม่
ขยายไฟฟ้า3 เฟสมาเอง
โอ้ครับ
เป็นตู้ควบคุมเนี่ยของผมแล้วนอกจากนั้นเป็นของ Infinity หมดเลยครับ
ตู้ควบคุมนี่
ตู้ควบคุมเนี่ยผมชุดนี้เป็นของผมขยายไฟ3เฟสมาให้
โอ้ครับ
แต่หลังจากนี้ชุดนี้เป็นของ Infinity หมดเลยตัวนี้ปัจจุบันเนี่ยที่ใช้อยู่ก็คือ เป็นการให้สารปรับสภาพดินมากกว่าเช่นพวกฮิวมิกพวกอะไรพวกนี้ครับ
โอ้ครับ ครับ
เพราะว่าต้นทุเรียนเรายังไม่โตรากมันยังไม่กระจายไปมากทีถ้าเราปล่อยปุ๋ยไปทางนี้อัตราการสูญเสียปุ๋ยมันจะเยอะ
วันนี้ตัว กรองหอตัวนี้ปิดไปแล้วไม่เหลือเป็นศูนย์เนาะวันนี้ฝนฟ้าน่าจะ
เป็นไม่สัก
เยอะด้วยนะ
ได้